ประเทศไทย สร้างเขตแดนและชายแดนขึ้นมาในยุคอาณานิคม ชายแดนมาเลเซียมันก็เป็นชายแดนที่จะต้องตกลงกับอังกฤษ เหมือนกับชายแดนพม่านะครับเพราะว่าทั้งสองเป็นอาณานิคมอังกฤษ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสนธิสัญญาอะไรต่างๆนานาเราจะทำกับอังกฤษ ส่วนชายแดนทางด้านตะวันออก ก็คือลาวกัมพูชาฝรั่งเศส คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศในยุคยุคอาณานิคมเนี่ยเราเป็น buffer buffer zone buffer state ให้กับอังกฤษและฝรั่งเศส
คือไม่ให้ไม่ให้อังกฤษกับฝรั่งเศสมันทะเลาะกัน
มันทะเลาะกันเขาก็ตกลงกันเขาก็ตกลงกันนะครับ ว่าให้เอาสยามเนี่ยเป็น buffer กันชนตามจริงแล้ว ตามจริงแล้วทั้งเขาได้ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสอยากจะเอาแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> คือ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
เออถ้าป่านนั้นผมพูดภาษาฝรั่งเศสคล่องแล้วนะ <laughs> บังเอิญว่ามันแคบไป
ครับ
แล้วอำนาจมันจะชนกันมากไปหน่อยทีนี้ก็เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสยามเนี่ยมี favor ให้อังกฤษเนื่องจากระบบการปกครองเหมือนคล้ายๆกัน
อ๋อเป็น
แล้วฝรั่งเศสเนี่ยเป็นระบบสาธารณรัฐใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแง่ของแบบอารมณ์ทางการเมืองในในช่วงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำสัญญา
อืม
ครับ
กับอังกฤษ